แป๊บนึงสวัสดีครับนี่วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมเพดาน นี่ว่า
อย่าเพิ่งขึ้นมาเล่นนะลูกเดี๋ยวน็อตมันหายนะ
โอ้พาคุณไปหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
เร็วเร็วเดี๋ยวมันร้อน เร็วเร็ว
ก็เข้าไปเลยป้านกกับนิชาก็อยู่
ไม่ได้จะถึงเนาะ
ไม่ด่า
ว่าเข้าไปดอกลูกว่าเข้าไปดอก
นี่กำลังติดพัดลมอยู่
อยากเข้าไปน่ะ
เข้าไปทำไม
ร้อน
นี่ ก็เป็นพัดลมโคมไฟ ผมพาไปดูพัดลมในบ้านนะครับ
เราเข้าไปหน่อยเร็ว
ที่เป็นปูนกำลังสร้างบ้านใหม่เอาก็เข้าไปดีจะเรียกพี่ทำไมพี่ไม่ได้อยากเข้าไป นี่ครับ
ไม่ชากับกระดาษ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวพี่เข้าไปเข้าไปก่อนพี่เลยนิชาเรียนออนไลน์อยู่นิชาไม่ด่าหรอก ผมพาไป
เข้าไปหน่อย
ดู เดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างเอาเปิดไม่ได้
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เห็นไหม
เร็วเร็ว
ก็ใช้ โอ้ยรู้จักการรอคอยหน่อยรอก่อน สม เป็นสวิตช์กด พาเข้าไปก็พาเข้าไปไปเข้าไปเดี๋ยวพี่พาไปไป โอ้ยโอ้ยได้ นี่เป็นห้อง
ไม่ต้องเข้าไปหรอกเข้าไปทำไม
โชกุนอยากเข้าไป
ไม่อยากเข้าไปเนาะ แต่มันจะเข้าไปอ่ะ
ทำไม
ร้อน
แม่จะพาไปกินข้าวจะไปไหมล่ะ
ไปครับ
ไปกินข้าวยัง
ที่ไหน ยังกินข้าวเช้าหรือกินข้าวเย็น
ยัง
ข้าวเที่ยงยังไม่กิน เป็นพัดลมหลอดไฟเดี๋ยวผมพาไปดูเต็มเต็ม เป็นอย่างนี้ ใส่ใบพัดแล้วใบพัดหนึ่ง นี่ รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมอาจทำเต็มจอให้ดู นี่เต็มจอเป็นไงครับ ว้าว สวยใช่ไหมล่ะ กระจกอุปกรณ์สร้างบ้านใหม่
ไม่พามันเข้าไปหน่อยมันร้อน
แม่ไม่ให้เข้าไป
ก็มันไม่มีลมน่ะ
เสร็จแล้วใบพัดหนึ่ง เป็นแบบโคมไฟนะครับลายไม้สักทอง เป็น หลอดไฟซาลาเปาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลอดไฟพัดลมนะหลอดไฟเนี้ยเนี่ยหลอดไฟเนี้ย ถ้าหลอดไฟพัดลมหลอดไฟวงกลมสวยมากเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมเอาให้ดู ดูนี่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  สวยบอ เพิ่มแสงให้ดู
ได้ได้มาฮอดเนี่ย
มืดนะครับ นี่ เป็นไง สวยป่ะ อืม ยุคโควิดนี้ใครเรียนออนไลน์ คอมเมนต์มา ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็เรียนนะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์วันที่สามสิบกรกฎาคม วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้เรียนออนไลน์ พี่ผมมาเรียน เรียนอยู่ในห้อง มาเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้เย็นมาก เป็นบ้านผม มีแต่ไม้เลยนะ แตนกับต่อนี่เยอะชะมัดดิ เป็นไง เป็นไง
ถ้าถ่ายนาน memory มันจะเต็มนะลูก
ฮะ
ถ้าถ่ายเยอะๆ memory มันจะเต็ม
เดี๋ยวพอถ่ายอันเดียว แต่พอถ่ายนาน
เมื่อถ่ายนานมันจะเต็ม
ฮะ
อ่ะพอแล้วไว้ถ่ายตอนมันหมุน
นี่วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ ไปเร็ว นี่